สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านแล้วก็สวัสดี ไปยัง อาจารย์แม็กด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิว เสียง Sound Font ของอาจารย์แม็กนะครับ ซึ่งผมได้ซื้อมาในราคา 300 บาทนะครับ ก็ อันนี้เป็น Sound Font ที่ใช้กับคาราโอเกะนะครับ แต่ว่า ผมเอามาใช้กับโปรแกรมทำเพลงอย่างโปรแกรม Cakewalk โซน่า นะครับ ซึ่งผมก็เป็นคนพิการทางสายตานะครับอาจารย์ ก็ อาจจะไม่สะดวกแบบถ่าย รูปหรือถ่ายวิดีโอ ก็เลยทำเป็นคลิป นะครับ ก็ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงคร่าวๆแล้วกันนะครับ นะ เดี๋ยวเอาเสียงกลองก่อน นะครับ เสียงกลองนะครับ เสียงกลองก็เสียงก็ค่อนข้างดีนะครับ ฟังดู ครับ ครับ ก็มีหลายเสียง พอสมควรนะครับผม ครับเสียงต่อไปเป็นเสียงเปียโน ฟังเสียงเปียโนแล้วครับ ครับเสียงเปียโน เสียงเปียโนครับ มาดู ครับนี่เสียงเปียโนนะครับ ก็มี เสียงเปียโนหลายเสียงนะครับ แต่ว่า เราไปดูเสียงอื่นๆก่อนนะครับ เสียงพวกออร์แกนพวก D50 นี่ก็มีเหมือนกันนะครับ เนี่ยเสียงโปงลางเนี่ย นะฮะ ครับ ครับเสียงต่อไป ฮะ เนี่ยไม่เหมือนอาจจะไม่เหมือนนะครับผม คร่าวๆเนาะ ออร์แกน นี่ครับออร์แกนไอ้พวกเอ็กโคเดียนครับ ครับ คล้ายๆเสียงแคน กีตาร์ครับกีตาร์ อ่ะนี่ครับ กีตาร์เหมือนกันครับ นี่เป็นพิณไฟฟ้านะครับผม กีตาร์ distortion นี่พวกเบสนะครับ ไวโอลินครับ ครับ สตริงครับพวกสตริง ครับ ไม่รู้เพลงอะไรเหมือนกันนะครับ บาส นี่จะถึงเครื่องเป่าแล้วนะครับ ครับ เช็คแคนครับ แคน นี่ประมาณนี้ เนี่ยประมาณนี้แล้วกันนะครับ เสียบฟุตครับ โหวตครับโหวต ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมีหลายเสียงอยู่ นะครับ ถ้าจะได้ Sound Font ตัวนี้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ของอาจารย์แม็กไว้ให้นะครับ ก็ สนใจอุดหนุนได้นะครับ ราคาไม่แพงครับ มี 200 กับ 300 นะครับเลือกเอา นะครับ ก็วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณมาณที่นี้ครับ